สวัสดีครับ ตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับ คลิปนี้ครับเราก็มาอยู่กับ ทีมงาน สายล่องพิบูลครับ เพิ่งรับประทานอาหารเสร็จ กำลังจะออกตัวพอดีเลย นี่ไปแล้ว น้องมะนาวนำทัพเลย ท่อดังลั่นครับ น้องทะเลใจครับโอ้โหไม่ยอมแพ้ ตามมาด้วยรถขายกับข้าว โอ้โหฝุ่นตลบ ฝุ่นตลบอบอวนครับ เสียงเจ้าทะเลใจนี่โอ้โหได้ใจจริงๆเลย สี่คันครับ ตามตูดกันออกไป ตามไปด้วยเสียนุย เจ้าซุปเปอร์เอ็ก โอ้โหฝุ่นตลบอบอวน ไปแล้วครับ หลังจากรับประทานมื้อเที่ยงกัน เสร็จสับเรียบร้อยครับ เหลืออีกสองคัน เหลือสองคันอยู่ข้างในครับ <laughs> เจ้าออนิวครับ เจ้าออนิวของเจแคทเสียนุย ตามไปเป็นคันที่หก คันที่เจ็ดครับ โอ้โห แต่ละคันนี่ต้องบอกว่า ปาด ดังก้องเลยครับ คันนี้ ดูฝุ่นตลบอบอวนตามตูดกันไปมองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ เห็นแต่ฝุ่นครับ หกเจ็ดคันวิ่งตามตูดกันออกไป หลังจากรับประทานมื้อเที่ยงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ บ่อดินเนี่ยอยู่ติด ติดกับบ้านนาลาใหญ่เลยครับ ไปนั่งหยังอยู่นั้น เสียหนึ่ง มาปุ๊บเขากินข้าวเที่ยงครับออกไปก่อน ก็เลยไม่เห็นบรรยากาศมื้อเที่ยงครับ ก็เดี๋ยวรอจนกว่าทีมงานจะกลับมาแล้วกันนะครับผม ค่อยกลับมาเจอกันใหม่แล้วกันครับ สวัสดีครับ